เราอยากให้พี่น้องชาวพุทธเราได้มองดูหัวใจเจ้าของบ้างนะ อันนี้อ่อนใจนะพอพูดถึงเรื่อง ว่าให้อยู่ใจเจ้าของบ้างคือใจนี่มันดีดมันดิ้นมันเป็นฟืนเป็นไฟตลอดทุกหัวใจ ไม่มีใครดูนี่ดูคนเดียวดูรู้หมดนี่จะว่าไง พูดไปไม่รู้เรื่องพูดไปหาอะไรก็เหมือนไม่รู้ เขาหนวกก็หนวกเขาบอดเราก็บอดไปเสียถ้าคนจะเย็บทางนั้นแยกมาพอจะรับกันแล้วก็ มอบให้มอบให้มอบให้ให้เพราะควรจะใส่ตู้ก็ตูมเลยนั่น ธรรมะก็มีหลายประเภทที่จะต้อนรับกับผู้มาเกี่ยวข้อง มีภูมิจิตภูมิธรรมยังไงความรู้ความเห็นยังไงมันจะออกรับกันทันทีทันที ถ้าไม่มีก็เหมือนไม่รู้เฉยอยู่ เราจะพิจารณานี้ก็จิตว่า มันเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น การภาวนามันจึงรู้เรื่องของจิตได้ชัดเจนจนกระทั่งสุดยอดของความรู้ ความรู้ของจิตนี่ พิสดารมากนะ